เขียนตัวย่อแต่เนาะ ถือสามตัวตัวย่อเนาะ
หลักหน่วยหลักสิบไผแล้วบ่มีพี่น้องเอ้ย
แต่แบบ แต่มือเดียวที่อ้ายเลือก เรียนสุดท้าย
โอ้หลักร้อยเด้อ
ลองหา
ร้อยบ่แม่น
ลองหา
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะไรมาเนาะสีเขียวเนาะวันเนาะ
อืม
เขียนตัว มาจาริติเราไปน้ำส้มมไป จะเปลี่ยนสติเกตผู้ขาเด้อ เรียบร้อยเรียบร้อยแล้วครับครับ
นี่คือหลักร้อยเนาะค่ะ เอา
รอเทียนเย็นแป๊บนึงเนาะครับเนาะ
คือเขียนงามแท้ค่ะ
ครับ
หน่วยสิบร้อยครบบ่ค่ะอาจารย์
หลักหน่วยเป็นตัวหยังอาจารย์
ครับ อาจารย์ว่าสองตัวนี้มันเป็นคนละตัวอยู่ นี่เป็นเป็นเลขเจ็ดครับตัวนี้เป็นเลขหกครับ
หกหรือเจ็ดค่ะ
อ๋อเป็นเป็นหกกับเลขเลขเก้าครับหกกับเลขเก้า ครับ เป็นหกกับเลขเก้า
ตัวกลางนะแม่นบ่ค่ะ
ครับ ตัวกลางเป็นหกครับตัวนี้เป็นเก้าครับตัวนี้
อืม
ตัวหน้าเป็นหนึ่งครับ
อ๋อเก้าหกหนึ่ง
หนึ่งหกเก้า
ครับหนึ่ง
หนึ่งหกเก้า
หนึ่งหกเก้าแต่ว่าอาจารย์
หน่วยสิบ
อันนี้หลักร้อย
อาจารย์เลี้ยงมาถึง
อันนี้หลักร้อยเก้าหกหนึ่ง
อาจารย์เลี้ยง อาจารย์เลี้ยงมาถึง
เอออาจารย์เรียกมาผิด
อ๋อ
โอ้ โอ้เราเอาเราเราหนึ่งเป็นหลักร้อย
ได้กินน้ำครับ
กะเฮาก็สลับอยู่ในนั้น
ครับ
อืม
พอได้
ก็ได้เนาะ
จะ
จะรับได้หันละ
อันนี้หลักร้อยตัวสุดท้ายแล้วว่า
อืมเพราะว่าตัวสุดท้ายหลัก
อืมกะวางสั่น
อาจารย์กะหลักร้อย
ร้อย
เอาคือเฮ็ดจั่งซั้นบัดนี้อาจารย์
มันปีนได้
มันเป็นทางใดน้อโอเค
เพิ่นเพิ่นบ่ทันได้ไปอยู่ได้ยังเพิ่นบ่ทันได้ไปเด้ออาจารย์นี่
เพิ่นยังบ่ไปบ่ค่ะ
เอาเพิ่น
ครับบ่ทันได้ไปเด้ออาจารย์อาจารย์เบอร์
หนึ่งหกเก้า
อ๋อเราก็เลย
เพิ่นว่าจั่งใดล่ะ
ครับ
หนึ่งหกเก้าเก้าหกหนึ่ง
อาจารย์
มันบอก
ถามเพิ่นชัดชัดดูตัวใด
ชัดๆเด้อปู่เด้อลูกหลานปึกหนาเถอะเด้
เพิ่นให้ตัวใดน้อ
เพิ่นก็
ว่าท่านเขียนมาไปเลย
ในความรู้สึกของอาจารย์เพิ่นก็ว่า
อืมเขียนมาไปเลย
เก้าหนึ่งหกนี่แหละครับ
เก้าหนึ่งหกนะ
เก้าหนึ่งหก
ครับ
เขียนอยู่หรอก
นะครับ
อาจารย์บอกว่า
ถือยุบ
ครับเก้าหนึ่งหกนี่แหละครับ
เป็นเก้าหนึ่งหกนะคะท่านผู้
เก้าหนึ่งหก
ตัวนี้ก็เปลี่ยนขึ้นที่
ชม
เก้าหนึ่งหก
ซะ
หกหนึ่งเก้า
เอา
หนึ่งหกเก้าเอาน้อง
เอาเปลี่ยนขึ้นที่ซะ
อ๋อ มันก็ปีนได้เนาะอาจารย์เนาะ
ทำเปลี่ยนได้
ว่าเฮาก็หมุนไปหมุนมาเนาะค่ะ
เก้าหนึ่งหก หกหนึ่งเก้านะ
ครับ
เห็นอาจารย์ว่าอีหยังก็ค่ะว่าอีหยังเสียวเขียวๆ
ครับผม
เขียวมาเขียนครับมัน มาดิเขียวแล้วก็เป็นสีแดงคือเก่าครับมาที่แรกเขียวเหงาเลยครับ
อืม
เพราะว่าเพิ่นมีพญานาคบ่อาจารย์ว่ามาเขียวเหงาเลยเห็นเห็นอยู่บ่ครับ ชัดเจนป่ะ แต่ว่ารอหาเพิ่นเพิ่นเขียนย่อๆจังซี่นะครับตัวรอหานะครับเพิ่นจะบ่ค่อยเขียนตัวตัวใหญ่ตัวโม่งครับ
มันสิเขียนย่อๆให้แม่นบ่ค่ะ
ครับ ครับเพิ่นจะเขียนย่อๆ
ได้เขียนแล้วเอาตัวเลขมาว่างน้ำหนาอาจารย์เบิ่งกันนะ
สรุป เก้าหนึ่งหกแม่นบ่ค่ะ
ครับเก้าหนึ่งหกครับ
เก้าหนึ่งหก
พญานาคสีเขียวติค่ะ
ครับพญาสีเขียวผมว่าพญานาคนะอาจารย์ว่าพญานาค
อันองค์ปู่พญานาคนี่เขียนตัวใดค่ะอาจารย์
เขียนเลขเก้านี่ครับ
เลขเก้าเนาะค่ะเนาะโอ้
ครับ เลขเลขหนึ่งเนี่ยไอ้มีสีละต้มเขียนครับเลขหนึ่งกับเลขหกครับ
โอ้ขอขนชิงลูก
ครับเพิ่นมาเขียนก้อนหมู่เด้อมายืนอยู่นี่ครับ มาก้อนหมู่เด้
ขนชิงข่อยลูกแห้ง
ให้บุญมีมาเขียนให้ก่อนแม่นบ่ค่ะ
ทำไมมีมายืนอยู่หม้องนี้ครับหม้องเก่านี่
เอาสาธุสาธุเนาะค่ะเนาะคันแม่นองค์ปู่องค์ย่าตามมาอีหลีกะให้
แต่ว่าสีเขียวนี่อยู่เขียนข้างบนเด้อครับ
เพิ่นแตกแล้วเนาะ
สีเขียวครับ
โอ้
เหย้าได้อยู่ข้างบนนี่เลยครับอยู่
จ้ะ
บริเวณนี้เลยครับ
อืม
แสงใหญ่ได้ซ้ำขันเด้ครับ
โอ้มีแต่สายนาคมาพญานาคติดตามมาเนาะ
เขียวครับ งามเลย ครับ
แม่น
มีแต่สายองค์ปู่
เป็นพญานาคอยู่กับพญานาค พญานาคก็มีครับ
เอาบัดที่นี่
นี่เด้องค์อยู่นี่ก็มีเนาะ
คักบ่บัดที่นี่เนาะ
อ่ะอาจารย์สรุปให้แล้วนะครับครับ
ตัวเลขนะคะท่านผู้ชม
น้องเจน้องเอามาวางไว้จักบาทแหน่เอาอันอาจารย์เอาวางไว้ให้ทีมงานแหน่ค่ะโอ้นั่นเด้อพี่น้องเด้อบัดที่นี่
นะพี่น้องคะ
หนึ่งหกเก้า เอา
ซูมให้
ตัวเลขนะคะ
เอาเอาเอาเบอร์เอาเบอร์โทรอาจารย์แซมได้เอาหามีคนสงสงสงสัยหยังหาเขาโทรมาถาม
เขียนเบอร์โทรลงให้อาจารย์นะคะ
โทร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 ให้เล่าแหน่โอ้อันเขียนให้เล่าแหน่
ครับ
เขียนเบอร์โทรใส่เนี่ย
โทร
เผื่อ
หา
ให้เล่า
มีคนนั่นอยากสอบถามอีหยังอาจารย์
มีคน ครับ จะสอบถามมันยังครับ
ค่ะ
เรื่องการที่ว่าทำพิธีอีหยังแหน่เนาะอาจารย์เนาะ
ศูนย์ ครับเขาเจะว่าโทรมาประจำนะครับ
เธอเราฝันเราหยังสินะพี่น้อง
ศูนย์หยังค่ะ
ศูนย์เก้าเจ็ด
ศูนย์ เดี๋ยวเขียนเบอร์โทรก่อนศูนย์เก้าเจ็ด
เก้าเก้าห้า
ท้ายด้วยสี่ห้าศูนย์
เก้าเก้าห้า
ศูนย์สี่ห้าศูนย์
ศูนย์สี่ห้าศูนย์
ครับ
เขียนชื่อเรานำแหน่
อ
อัน
อาจารย์น้อยจอมขมังเวทย์
อาจารย์น้อย
อาจารย์น้อยจอม
จอมขมัง
ครับ
ขมังเวท
เวท
ครับ
เอาพี่น้อง เอฟ ซี พิจารณาเด้อ
รอดูตัวเลขนะคะว่าตัวเลขของอาจารย์น้อยนะคะที่ขอจากไอ้บุญมีผีลานตมนะคะวันนี้นะคะจะได้เป็นตัวไหนนะคะใครเข้ามาแคปหน้าจอได้เลยนะ
ว่าก็ได้ดอกให้เอฟซี เพิ่นพิจารณาเอา
ให้เพิ่นพิจารณาเอา
คะ
ครับ
ตัวเลขก็ได้
มาพี่น้องคะนะคะตัวเลขได้มาแล้วค่ะใครเข้ามาแคปหน้าจอได้เลยนะคะ
แคปหน้าจอได้เลยนะครับผม
สำหรับตัวเลขนะคะ
สำหรับแนวทางนะครับ
นี่ยังอาจารย์ลานตมบอกเขียน <laughs>
น้องบ่รู้
น้องบ่รู้ว่าเป็นหยังค่ะ
ว่าแม่นอาจารย์เด้อพี่หน่อยพี่น้องเด้อขออนุญาตบอกเดี๋ยว เอฟ ซี จะเข้าใจผิด
อาจารย์น้อยจอมขมังเวททำพิธีที่
ที่
ค่ะ
อ้ายบุญมีผีลานตมเนาะ
ผี อ้ายบุญมี
คือคืออันอ้ายบุญมีนั่นล่ะคือลานตมหั่นล่ะค่ะพี่น้องเพิ่น
อันนี้เขียนไอ้ไอ้ ไอ้